ลิซ่าศิลปินชื่อดังระดับโลกที่ไม่เคยหยุดสร้างกระแสและความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ ล่าสุดเธอได้ปล่อยข่าวสำคัญเกี่ยวกับซิงเกิลใหม่ที่เตรียมปล่อยออกมาในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ นอกจากจะเป็นการกลับมาในวงการเพลงเดี่ยวของเธอแล้ว ซิงเกิลนี้ยังมีความพิเศษมาก เพราะจะได้ร่วมงานกับโรซาเลียนักร้องสาวชื่อดังชาวสเปนและเพื่อนซี้ของเธอ ลิซ่าได้ออกมาเรียกน้ำย่อยแฟนๆ ด้วยการปล่อยทีเซอร์ซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่า New Woman ซึ่งจะร่วมงานกับโรซาเลียโดยทีเซอร์นี้ได้เผยให้เห็นเพียงบางส่วนของเพลงและภาพที่น่าตื่นเต้นทำให้แฟนๆ ทั่วโลกต่างรอคอยการปล่อยเพลงนี้อย่างใจจดใจจ่อ ย้อนกลับไปไม่กี่วันที่ผ่านมาลิซ่าได้ปล่อยตัวอย่างเพลงใหม่สั้นๆให้แฟนคลับได้ฟังกันผ่านช่องทางออนไลน์ทั้งนี้เธอยังมีการปล่อยโปสเตอร์ที่มีให้เติมคำในช่องว่างว่าเธอจะร่วมงานกับใครทำให้แฟนๆต่างคาดเดากันไปต่างๆนานาแต่ในที่สุดก็มีการเฉลยออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่าลิซ่าจะ featuring กับโรซาเลียในเพลง New Woman ไม่เพียงแค่การร่วมงานกับโรซาเลียที่ทำให้ซิงเกิลนี้น่าสนใจแต่เนื้อหาของเพลงก็มีการใช้ภาษาสเปนอย่างโดดเด่นในท่อนฮุกองเพลงลิซ่าได้ใช้คำว่า Día ซึ่งแปลว่าวันในภาษาสเปนแทนคำว่า Day ในภาษาอังกฤษทำให้แฟนๆยิ่งมั่นใจว่าโรซาเลียจะมาร่วมร้องในเพลงนี้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ account หลุดได้ปล่อยคลิปสั้นๆที่มีแคปชั่นว่า Fresh Face Brand New Dia ซึ่งมีคำภาษาสเปนอยู่ด้วยและต่อมาก็มีอีกหนึ่งคลิปที่เขียนว่า Coming soon พร้อมด้วยภาพดอกกุหลาบ ดังนั้นหลายๆคนก็เริ่มคาดเดากันว่าโรซาเลียจะมาร่วมงานกับลิซ่าอย่างแน่นอน เพราะนอกจากทั้งสองคนจะเป็นศิลปินร่วมวงการกันแล้วยังเป็นเพื่อนกันและเคยลงรูปเที่ยวเล่นด้วยกันบนอินสตาแกรม การร่วมงานระหว่างลิซ่าและโรซาเลียในเพลง New Woman นี้ไม่ใช่แค่การสร้างเพลงใหม่แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงวัฒนธรรมและภาษาที่หลากหลายลิซ่าเองมีพื้นเพเป็นคนไทยส่วนโรซาเลียเป็นศิลปินชาวสเปนการรวมตัวกันของศิลปินสองคนนี้น่าจะสร้างความตื่นเต้นและความหลากหลายทางวัฒนธรรมให้กับวงการเพลงโลก การโปรโมทเพลง New Woman เริ่มต้นด้วยการปล่อยทีเซอร์และภาพโปสเตอร์ที่น่าสนใจลิซ่าและทีมงานของเธอได้ใช้โซเชียลมีเดียในการโปรโมทอย่างมีประสิทธิภาพทำให้แฟนๆทั่วโลกสามารถติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวของเธอได้อย่างใกล้ชิด นอกจากการโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดียลิซ่ายังได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆทั้งในและต่างประเทศเกี่ยวกับความรู้สึกและแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์เพลง New Woman นี้เธอได้เล่าถึงกระบวนการทำงานร่วมกับโรซาเลียและความสนุกสนานที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนซี้ของเธอนอกจากนี้เธอยังได้แชร์ประสบการณ์ในการผสมผสานภาษาสเปนเข้ากับเพลงซึ่งเป็นความท้าทายใหม่ๆสำหรับเธอ สำหรับโรซาเลียเองก็ได้โพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียของเธอเกี่ยวกับการร่วมงานกับลิซ่า เธอได้แสดงความตื่นเต้นและความรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับศิลปินที่เธอชื่นชอบและนับถือทั้งนี้แฟนๆของโรซาเลียก็ได้แสดงความยินดีและความคาดหวังที่สูงต่อเพลง New Woman เช่นเดียวกัน ในวันที่ 16 สิงหาคมนี้เวลา 7 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเพลง New Woman จะถูกปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการ และคาดว่าจะเป็นหนึ่งในเพลงที่ได้รับความนิยมและประสบความสำเร็จอย่างมากในปีนี้ไม่เพียงแค่การร่วมงานระหว่างลิซ่าและโรซาเลียแต่ยังเป็นการยืนยันถึงความสามารถและความเป็นสากลของศิลปินทั้งสองคน แฟนๆของลิซ่าและโรซาเลียต่างตั้งตารอคอยที่จะได้ฟังเพลง New Woman และได้เห็นการแสดงสดของพวกเธอในงานต่างๆที่จะมีขึ้นในอนาคตแน่นอนว่าการร่วมงานครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ถึงความสามารถและความทุ่มเทของลิซ่าในฐานะศิลปินที่สร้างแรงบันดาลใจและความสุขให้กับแฟนๆทั่วโลก